รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ข้าวปั้นข้าวปั้นอยู่ไหน ข้าวปั้น ข้าวปั้นอยู่ไหนเนี่ย ข้าวปั้น พี่นุชค่ะเห็นข้าวปั้นหนูไหม
คะ ฮะเดี๋ยวสิ สวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ
Home Sweet Home ค่ะ
Home Sweet Home ค่ะเอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่า
อืม
ข้าวปั้นนี่คือคือใครอะไรยังไงจ๊ะ
ข้าวปั้นนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะและเดี๋ยวจะพาไปฝึกแล้วเนี่ย
แขกรับเชิญ ฝึก ฝึกอะไร ฝึกทหารเหรอ
ไม่ใช่พี่นุชแขกรับเชิญเนี่ยเป็นสุนัขค่ะ
สุนัข
ถูกต้องน้องหมาเนี่ยเขาได้รับการฝึกอย่างดี
อืม
เอาใจคน love น้องหมาแล้วกันนะคะพี่นุชเอาอย่างนี้ดีกว่าน้องหมาแต่ละสายพันธุ์นี้นะคะก็มีนิสัยใจคอที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะได้รู้นิสัยใจคอของสุนัขแต่ละสายพันธุ์
โอ้โห
แต่ว่าเราไม่ไปเองมันเหนื่อยค่ะน้องฝนค่ะพาพี่ไปดูหน่อยละกันค่ะ
อ่ะ ค่ะ อืม
สนับสนุนโดยแสนสิริ Family Beautiful Community สามร้อยหกสิบห้า วัน สามร้อยหกสิบ องศาความสุข
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะฝนอยู่ที่สโมสรกีฬาสุนัขนั่นเองค่ะสุนัขต่างพันธุ์เนี่ยก็ต้องมีลักษณะที่แตกต่างกันค่ะไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่หรือว่าขนาดเล็กนั่นเองดังนั้นเนี่ยเจ้าของเนี่ยจึงต้องรู้นิสัยลักษณะของสุนัขก่อนที่จะนำมาเป็นสมาชิกของที่บ้านค่ะวันนี้นะคะฝนเลยอาสาพามารู้จักกับสุนัขแต่ละพันธุ์กันค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราพาไปเจอครูอุครูฝึกสุนัขกันดีกว่าค่ะตามมาเลยค่ะสวัสดีค่ะครูอุ
สวัสดีค่ะ
ให้ครูแนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อครูอูนะคะ นิสาการจัดบัณฑิตค่ะ เป็นผู้อำนวยการฝึกที่สโมสรกีฬาสุนัขค่ะ
ก่อนอื่นค่ะถามครูอูนิดนึงว่าห้าพันหลักๆเนี่ยที่แบบคนนิยมเลี้ยงเนี่ยมีอะไรบ้างคะครูอู
อันดับหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
พันธุ์โกลเด้นชอบเอาใจประจบเก่ง
ค่ะ
ชอบอยู่กับเด็กผู้สูงอายุ พวกนี้ก็คือเหมาะที่จะเลี้ยงเป็นเพื่อน
แล้วลำดับต่อไปคะเป็นอะไรเอ่ย
ก็จะเป็น Labrador Retriever เป็นสุนัขใจดีนะคะแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้ด้วย
ค่ะ
เช่นดมหายาเสพติด หรือว่าเป็นสุนัขกู้ภัยแบบ
อืม
Rescue Dog พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ใจดี แล้วก็ชอบว่ายน้ำ
อืม ลำดับต่อไปอะคะคุณครู
ก็จะเป็นพันธุ์ไซบีเรียนที่เราเห็นเป็นสุนัขที่ลากเลื่อนบนหิมะ ขนเขาจะค่อนข้างหนา แล้วก็ชอบอยู่อากาศเย็น
ค่ะ
ไม่ชอบที่ร้อน จะมีลักษณะของความเป็นตัวของตัวเอง คือมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง ต่อมาเป็นน้องหมาพันธุ์ขนาดเล็กบ้าง ตอนนี้ก็คือแบบว่าฮอตฮิตมากไปไหนเราก็จะเห็นชิวาว่า
อ๋อชิวาว่านี่เห็นบ่อยมากเห่าตลอดเวลาเลยค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมง
ชิวาว่านี่เขาก็จะเป็นลักษณะแบบไฮโซหน่อย คุณหนูคุณหนูนิดๆนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เขาจะทานน้อย ก็คือจะประหยัดงบเรื่องของการดูแลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็
สุดท้ายแล้ว
ปอมเมอเรเนียน เขาจะเป็นสุนัขที่ชอบเห่า เห็นอะไรนิดนึงก็เห่า
เห่า
แล้วเสียงเขาจะแหลม อาจจะต้องฝึกนะคะ ให้เขารู้จักว่าตอนไหนที่เห่าได้หรือเห่าไม่ได้
อือหือ
ต้องควบคุม ไม่งั้นเนี่ยเสียงเห่าเขาจะรบกวนเพื่อนบ้านหรือว่าคนที่อยู่รอบข้างได้
อืม แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็ทราบแล้วนะคะว่านิสัยใจคอของแต่ละพันธุ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะถ้าสำหรับใครเนี่ยที่อยากได้สมาชิกใหม่เนี่ยก็ต้องดูแลแล้วก็เอาใจใส่เขามากๆค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคุณครูเขามีวิธีการสอนยังไงให้โหนั่งอย่างเงี้ยนิ่งๆเชื่องอย่างเงี้ยยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามกันค่ะ
น่ารักจริงๆนะคะ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ชอบแบบไหนนิสัยแบบไหนเนี่ยเอาให้เข้ากับเรา
อืม
แต่ว่าฝั่งน้องฝนนี่นะคะ เลือกมาให้พี่สักสองตัวเผื่อพี่กับพี่นุชด้วยนะกันนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าช่วงท้ายรายการนี้นะคะครูอูเนี่ยเขาก็จะมาฝึกสุนัขแบบ basic basic นะคะให้เราชมติดตามชมในช่วงท้ายรายการ
ห้ามพลาดเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามีให้เลือกเยอะน่ารักทุกตัวเลยค่ะแต่ก็อย่างว่านะคะคุณผู้ชมอาจจะมีความชอบมีมุมมองส่วนตัวมีโลกส่วนตัวที่แตกต่างกันไปแต่มีอยู่ที่ที่หนึ่งนะคะที่เขาสามารถให้เราสร้างพื้นที่ในโลกของตัวเองได้ค่ะจะเป็นที่ไหนอะไรยังไงนั้นไปติดตามชมเลยค่ะ
เปิดตัวไปอย่างสวยงามครับสำหรับงานแถลงข่าวแคมเปญ My World ของแสนสิริทาวน์เฮาส์โดยแสนสิริให้ความสำคัญกับการมอบพื้นที่ที่เพียงพอ สามารถสร้างความฝันให้ออกมาเป็นจริงได้ โดยการสร้าง My World ของคน สาม กลุ่มที่ถ่ายทอดความคลั่งไคล้และจินตนาการจากเรื่องราวที่ชื่นชอบของแต่ละคนออกมาได้อย่างมีเอกลักษณ์ทั้ง สาม segment คือที่ Residence สุขุมวิท หกสิบห้า Town Avenue ศรีนครินทร์และ Habitat วัชรพล ซึ่งหนึ่งในนั้นคือโครงการ Town Avenue ศรีนครินทร์ได้บอกเล่า My World ของชายหนุ่มที่รักกิจกรรม Outdoor และการปีนเขา โดยมีความฝันคือการพิชิตยอดเขาทั่วโลก สิ่งเหล่านี้ทำให้เขาสร้างฝันกับบ้านเข้าด้วยกัน กลายเป็น My World ของเขาเอง เช่น เพดานรูปแผนที่โลกที่เขาลงมือวาดเอง หรือแม้กระทั่งก้อนหินที่แต่ละก้อนเต็มไปด้วยเรื่องราว ซึ่งเป็นประสบการณ์ความสะใจในอีกโลกหนึ่งของการปีนเขา ที่รวมเข้ากับทาวน์เฮาส์ที่สร้างความสุขได้ทุกพื้นที่ของบ้าน เราเชื่อว่า My World ของเขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณค้นพบ และสร้าง My World ของตัวเองได้เช่นกัน
เห็นไหมคะคุณผู้ชมรักอะไรชอบแบบไหนก็สามารถสร้างเป็น My World ของตัวเองได้เลยค่ะ
ค่ะ
แสดงเห็นเลยนะคะว่าแสนสิริเนี่ยเขาใส่ใจในทุกรายละเอียดของลูกบ้านจริงๆเลยเนาะ
แถมตอนนี้เนี่ยนะคะยังมี My World Contest อีกด้วยค่ะ กิจกรรมสนุกๆแบบนี้เนี่ยนะคะ ไปติดตามได้เลยนะคะใน ดับเบิลยู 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 ดอท แสนสิริ ดอท คอม ค่ะ ตอนนี้นะคะโอ้ว่าเราพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะ
อืม
ช่วงหน้าตามน้องชมพู่ไปจ่ายตลาดกันค่ะ
ค่ะ
I dance around this empty house.